ให้เขา ให้เขา อ้าว ฟังฟังมันเหมือน ใครเนาะตอนนี้ เหมือนใครอ่ะ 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 เหมือนใคร แก้วยังไม่รู้เลยเหมือนใคร เอาเหมือนใคร เอาพูดมาเหมือนใคร เหมือนใคร ใครวะ ใครวะ เหมือนใคร มีด้วยเหรอ คุยไปคุยมาก็ต้องเจอกันน่ะเนาะ ก็ต้องสนิทกันก่อน สนิทกันเห็นธาตุแท้ก่อน ธาตุแท้ว่าโว้ยกันก่อน หลังจากนั้นก็ ก็ค่อยพัฒนาไหม ก็ต้องเห็นหน้ากัน บางคนเห็นหน้ากันคุยกันแบบหวานแหววรักกันแล้ว พอเห็นหน้ากันก็เลิกกันก็มี หน้ามันไม่ตรงปกเนาะ อันนี้ไม่ตรงปกอะเนี่ย เนื้อจริงๆ ไม่ตรงตรงไหน เหมือนใครล่ะ ไม่กล้าเอ่ยชื่อเขาหรอก ใครอ่ะ ใครเอ่ยมาเลย เอ่ยมาเลย ถ้ามีอะไรขึ้นมาก็ตัวใครตัวมัน เหมือนใคร กลัวเขาอาย ใครเขาจะอายด้วยเหรอ ถ้าเขามาจีบแก้ว เขา เขาจะอายด้วยเหรอ หน้าตาปากแก้วก็ไม่ได้ปากแหว่งจมูกโหว่ซะหน่อยพี่ หือ เขาอายด้วยเหรอ ถ้าจีบแก้วเขาอายด้วยเหรอ แก้วนี่แหละจะอายหรือเปล่า ใคร อายุเยอะยัง อายุเยอะยัง อายุเท่าไหร่ เหมือนคนที่พูดถึงอะ อายุเยอะหรือยัง มันจะตรงกับที่แก้วคิดไว้ไหม อายุน้อยหรืออายุเยอะหรืออายุเท่าไหร่ แก้วจะมีใครมาชอบแก้วหรอกเนาะ ดูหน้าตาซะก่อน โอ้ย แต่ก็ยังไม่มีผมหงอกเด้อ <laughs> ยังไม่มีผม ไม่มีอ่ะ กินถั่วมั้ง กลัวเขาอายเหรอ โอ้ ถ้าคิดจะชอบแก้วแล้วยังอายก็ไม่ต้องมาชอบหรอกเว้ย คนชอบกันก็ไม่อายหรอก ก็จะอายทำไม อายเพราะแก่เหรอ ใช่เหรอ แก่แต่ก็ไม่ปล่อยตัวเด้อ ยังออกกำลังกายอยู่เด้อ ยังดูแลสุขภาพอยู่เด้อ ยังทาครีมอยู่เด้อ ยังกินอาหารสุขภาพอยู่เด้อ ยังแต่งตัวอยู่เด้อ ก็น่าจะพอสมควรแล้วล่ะ อายุจากที่เห็น สม พอสมควรประมาณอายุเท่าไหร่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ โอ้ย ยี่สิบไม่มีอ่ะ น่าจะสามสิบ สามสิบขึ้นไปอ่ะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ อายุเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญหรอกเนาะขอให้คุยกันรู้เรื่องเนาะ ก็ต้องศึกษาใจกันไม่ใช่คบกันพอบอกว่าคบแล้วมันเป็นผัวเมียกันเลยมันไม่ใช่ ก็ต้องเห็นกันก่อนไหมเห็นกันตรงปกไหม เห็นแล้วก็คุยกันรู้เรื่องไหม ไม่เอาละไม่พูดแล้วเรื่องนี้เปลี่ยนเป็นเรื่อง <laughs> กลัวอดใจไม่ไหวใช่ไหมว่าจะจีบแก้ว เดี๋ยวจะอดใจจีบแก้วไม่ไหวหรอ ใช่คุยเรื่องอื่นดีกว่าผู้หญิงกับผู้ชายคุยกันอย่างนี้มันน่าเกลียดหรือเปล่า แต่มันสมัยใหม่แล้วเนาะ แก้วไม่ได้ซีเรียสอะไร เฉยๆ มันเรื่องธรรมดาเราไม่ได้คุยเรื่องเพศสัมพันธ์ซะหน่อย ดูมะเขือลูกนี้ลูกขนาดนี้มัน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 แก่หรือยัง มันใหญ่แท้ วันนี้ไม่ขึ้นร้องเพลงหรอขึ้นตอนเย็นมั้ง สามทุ่มนั่นแหละ ตอนเย็นก็ไม่ได้ไม่ได้ร้องหรอกเพราะว่าไปออกกำลังกายช่วงนี้ติดออกกำลังกายเนาะน้ำหนักมันขึ้นไง น้ำหนักขึ้นมาสองสองกิโล <laughs> ไม่ไหวก็จะต้องไปเอามันออกซะหน่อยเพราะว่าอยากกินขนมจีนเต็มทนแล้วถ้าน้ำหนักไม่ลงจะไม่ทำกินถ้าน้ำหนักลงแล้วจะทำกิน น้ำยากะทิเนาะ จะร้องไหวเหรอเนี่ยจะง่วงอยู่แล้วรอเวลาเฉยละพี่ แก้วไม่ได้ไลฟ์มาราธอนเหมือนยายคำหรอกหกชั่วโมง ไม่น่าแก่นะมะเขือ คนหรือมะเขือ เขาดูจากตรงไหนแก่ไม่แก่ ดูจากขั้วมันเหรอ แล้วดูตูด